Connection สำคัญไหม ไม่ได้จัดใคร แค่บอกในมุมมองของดิฉัน แค่อยากเล่าสู่กันฟังในมุมมองของมุกนะคะ ถ้าเราเก่งทำไมเรา 안녕 guys แล้วพบกับช่อง MayMixMookmix จากคลิปที่แล้วนะ อยากมาแนะนำแล้วกันสำหรับน้องที่กำลังเตรียมตัวเข้าหรือน้องๆที่อยู่ในมหาลัยอยู่ตอนนี้มุกอยากมาเล่าสู่กันฟังว่ามุกไม่เชื่อเรื่องของ connection อันนี้พูดตามตรงณตอนนั้นนะรู้สึกว่า ถ้าเราเก่งทำไมเราจำเป็นต้องมี connection หรอคำถามมีแค่นี้ และคำถามที่อยากให้ทุกคนกด pause ก่อน และทุกลองคิดในมุมมองของตัวเอง และลองฟังคลิปนี้ว่ามันเป็นตามที่ตัวเองคิดไหมอันนี้ในมุมมองของมุกมิกคำถามมีอยู่ว่า แล้วทุกคนล่ะคิดว่า connection สำคัญไหมตึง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 คิดค่ะ คิด คิด โอเค หลังจากที่คำตอบมานะคะ ทุกคนลองมาฟังเรื่องของมุกกันค่ะ เล่าให้ฟังโดยที่มุกไม่ได้อะไรนะคะ แค่อยากเล่าสู่กันฟังในมุมมองของมุกนะคะ ไม่ได้จัดใคร แค่บอกในมุมมองของดิฉัน in my opinion นะคะ คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าตอนปีหนึ่งมุกรู้สึกว่าฉันจะไม่ซิ่วและทำให้มุกอะลงกิจกรรมทุกอย่างเลย ไม่ได้แค่ในสายเรียนเท่านั้น มุกยังเป็นนักกีฬาเล่นบาสแข่งบาสให้กับคณะเป็น MC Knowledge MC Knowledge คืออะไรคือ Head of Knowledge เราจะดูภาพรวมทั้งหมดว่า เฮ้ย knowledge ของค่ายนี้เป็นยังไง knowledge ของค่ายนั้นเป็นยังไง มุกเป็นประธานสาขา ถ้าพี่ๆอยากมีอะไรกระจายข่าวนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นคนคอยดูให้นะ หรือการจัดนู่นนี่นั่นในของแต่ละสาขาก็จะเป็นคนดู อันนี้5ไหมประธานค่าย ก็จะเป็นคนดูว่า เฮ้ย ค่ายเรามันเป็นยังไง ต้อง manage ยังไงทำยังไง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นยังไง ตรงเนี้ยมันทำให้มุกก็รู้จักพี่ๆเยอะ แล้วตอนที่เราทำงานอ่ะ มันก็อาจจะส่งผลเหมือนกันว่า พี่คนนี้รู้จักเรา เขาก็เลยอาจจะแบบมีbackground เราอยู่แล้ว จะส่งผลอะไรบางอย่าง แต่มันก็เกิดในคำถามเดียวกันว่า สมมติว่าพี่คนนั้นไม่ชอบเรา มันก็อาจจะเกิด impact เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะตอบคำถามไหม แต่ว่าอันนี้ในมุมมองมุกนะก็แค่เล่าสู่กันฟังเฉยๆ ก็เลยอยากจะแนะนำน้องๆทุกคนที่กำลังเรียนอยู่กำลังทำสายนี้ หรือว่ากำลังจะเข้าคณะไหนก็แล้วแต่ connection ก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีก็ดี ไม่ได้คำตอบอะไรสิ เป็นเรื่องปกติ วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้ ใครมีอะไรคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ และมุกนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วพบกับช่อง MayMixMookmix เย้